นี่น้ำฝนให้นาฬิกาใหม่แม่ซื้อให้น้ำปอนี่สวยไหมเพื่อนๆเหมือนได้ด้วย นาฬิกาใหม่แล้วล่ะขอดูหน่อย ก็จะดูไง ไม่ได้นะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะ เอ้าหัก อุ้ยหักซะแล้วพี่ปุ้มขอโทษพี่ปุ้มแกเราให้แม่ส้ม แม่พี่ปุ้มทำคือพัง
นาฬิกาที่แม่ซื้อให้ใหม่อะเหรอ ทำไมพี่ปลื้มทำแบบนี้นะ
พี่ปื้มแกหนูแรงมาก
เดี๋ยวแม่ลองต่อดูซิว่าใช้ได้อยู่หรือเปล่า เอาทำไมพี่ปลื้มชอบแกล้งอะเอานี่ไงน้องโปรด ใส่ได้แล้ว ยังไม่ได้พัง แม่ไม่ได้ซื้อให้พี่ปลื้ม แม่ถามพี่ปลื้ม พี่ปลื้มเขาไม่เอา สงสัยพี่ปลื้มเขาจะขอดูเฉยๆ
น้ำบอลหวนที่ปื้มเลยไม่ดู
อ๋อห่วงไม่อยากให้พี่ปลื้มดู วันหลังให้พี่ปลื้มดูด้วยนะลูกนะ โอเคไหม โอเคดูด้วยกันไหน กี่โมงน้องโปรดดูเป็นไหม ไหนกี่โมง 7.01
พี่เพิ่งเห็นจ่ายยากันได้เลย พี่ปุ้ยชนะแล้วพี่ปุ้ยไม่ได้เลยคนน้ำปอบไม่ได้กันทำไงดีนะคิดออกแล้วปล่อยลำยาของพี่ปื้มพี่ปื้มจะไกลอยู่นั่นไหนปื้มไปดูให้ไหนไหนแก จะไกลอยู่ตรงนั้นอ่ะไหนไม่เห็นเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะไหนเนี่ยปล่อยลำยาเลย ได้อุปกรณ์ลำยาของพี่ปื้มหมดแล้ว ผมเบ็ดละ พี่ปื้มใจยัง ไม่เจอเลยเจอแต่ลูกโคโค่นะไม่เป็นไรพี่ปื้มแข่งกันต่อพี่ปื้มพร้อมยังพร้อมแล้ว อ้าวไปไม่ได้ ยางพี่ปื้มแตก พี่ปื้มช้าจังพี่ปื้มไปไม่ได้อ่ะยางพี่ปื้มแบนขา พี่ปื้มแพ้เลยเย้น้ำปวดชนะ
พี่ปลื้มเป็นอะไรครับ
น้องต่อครับน้ำปวดแกล้งพี่ปื้มแน่เลยน้ำปวดแกล้งพี่ปื้มเอาลงออกได้แต่ไม่ได้ไปดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีเลย น้องโปรดไม่น่ารักเลยทำแบบนี้ไม่ได้นะเด็กๆ ห้ามแกล้งกันนะ ไปเดี๋ยวแม่จะพาไปสูบลมไปพี่ปลื้มไป
ได้ติมมาแกะกันดีกว่า อ๋อ พี่ปื้มกินอะไรครับขอกินหน่อยพี่ปื้มกินไอติมมีอันเดียวไม่ให้หรอก ขอหน่อยเอ้ย น้องปอทำอย่างนี้ได้ไง พี่ปื้มเสียใจนะ เนี่ยแล้วหมดเลยจะกินยังไง ไม่ได้บอกไม่ได้ทิ้งใส่ไปดีกว่า น้องปอจะหนีนะ เดี๋ยวนิสัยไม่ดี แม่น้องปอนิสัยไม่ดีนิสัยชอบแกล้ง
ทำไมอะลูก ไอติมหก
ใช่
แล้วทำไมถึงร่วงล่ะ
น้องปอแกล้งพี่ปื้ม
แกล้งยังไงลูก
แกล้งเขากินน้ำตก
แย่งกันใช่ไหมครับ โอ้ไม่ได้นะห้ามแย่งกันนะต้องแบ่งกันกินพี่ปลื้มก็แบ่งปันน้องส่วนน้องเดี๋ยวแม่บอกน้องว่าให้ขอดีๆแล้วก็นั่งผัดกันกินได้นะคราวหลังไม่ทำอย่างนี้นะเห็นไหมเรามัวแต่แย่งกันไอติมหกไม่ได้มีใครได้กินเลย
วันหลังเบลจะแบ่งปันนาง
ดีมากดีมากเราต้องแบ่งปันกันนะ
ฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้ให้แม่ พี่เบลขายรีบช่วยได้ไหมไม่ได้หรอกผู้เจอทำอยู่นี่ค่ะได้ปอนนะ อย่าแกล้งสิน้ำปอดผู้จะฉีดน้ำอยู่เนี่ย แกล้งนะ หยุดนะ แกทำไมน้ำปอดเปลี่ยนหมดเลยน้ำปอดแกล้งไม่พูดทำไมน้ำก็ได้ ช่วยด้วย แม่ พี่ปื้ฉีดน้ำใส่หนูเปียกเลย
พี่ปลื้มทำไมทำแบบนี้น้องโปรดเปียกหมดเลย
พี่ปื้มฉีดน้ำใส่หนู
พี่ปลื้มหยุดเดี๋ยวนี้นะฉีดน้ำใส่น้องทำไม ยังอีกยังอีกอ้าวน้องโปรดจะเล่นไปกับพี่ปลื้มด้วย พี่ปลื้มปิดน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ปลื้มฉีดน้ำใส่น้องโปรดทำไมชอบแกล้งกันลูกไม่แกล้งกันนะลูก
การน้องโปรดแกล้งไม่พูดก่อนมันจะเปลี่ยนกัน
สรุปว่าใครแกล้งใคร แกล้งกันทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับน้องพี่เพิ่มรดน้ำต้นไม้อยู่น้องโปรดเกลือ
เด็กๆทุกคนเราอย่าแกล้งกันนะเราต้องเล่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือพี่น้องกันเราต้องเล่นด้วยกันมีอะไรเราก็แบ่งปันกันเหมือนมีขนมเราก็แชร์กันมีไอติมเราก็แบ่งกันกินนะเหมือนตัวอย่างในวันนี้เห็นไหมถ้าเราแกล้งกันไม่มีอะไรดีเลยนะคะ
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตามช่องที่ปื้มกับน้องปอด้วยนะบ๊ายบาย